วัดที่สองนะคะ
วัดดอยคำ
วัดดอยคำ ไหว้สักสามวัดวะวันนี้ สองวัดปอเนาะ
เจ้า
คือด้านหลังของพระองค์ใหญ่ ที่เราเห็นว่าวับแวมแวมอยู่ข้างล่าง ข้างบนนี้บรรยากาศดีจริงๆนะพี่น้องดูสิ ตั้งหลังเป็นดอยอะ ทางไปหน่อยนะคะ
ยักษ์ดอยคำเปิ้นสร้าง
โอ้องค์ใหญ่มาก ลอดต้องจางเหรอ
นี่
สามรอบ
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 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดน
ตั้งหน้าเพกะ
สามรอบกะ
ไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
เจ้า
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูป3
แวว
ดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน
อันนี้เป็นลอดท้องช้างนะคะ
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด
ครบสามรอบสาธุสาธุอันนี้เป็นลาน
เมื่อจบแล้วบอกว่า
อันนี้เป็น
จำลองของ
ขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้
พระนางจามเทวี
พระแม่จามเทวี
สำเร็จได้
แล้วก็ลูกบ่าว
เจ้า
ถ้าข้าพเจ้า
เจ้า
เปิ้นเจ้าของ
สำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิ 50 พวงขึ้นไป
เจ้าพ่อ เจ้าอนันตโยกกับมหันตโยก
เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้ข้าพเจ้านี้เท่านั้น
เจ้า เจ้าถึงแล้วค่ะวัดพระธาตุดอยคำ เสียงดังไปหน่อยคนนักขนาดพี่น้อง
ขออย่างนี้ทุกวันีก็สำเร็จประโยชน์ได้
ยักษ์ปูส ขี้ลับอ่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เห็นไปแล้วก็ขอกลับเรียนท่านทุกวัน
ปูสีขี้ลับกับปูโสมเฝ้าทรัพย์นี่พอเหี่ยปูโสมเฝ้าทรัพย์นี่
ก็ขอเชิญท่าน
คือนี้
เสียงมันจะดังน้อยนะพี่น้องเพราะว่าอันเปิ้น
ไฮไลท์ก็คือหลวงพ่อทันใจ
นี่เจ้าเขากำลังจะไปที่ หลวงพ่อทันใจที่เปิ้นจ้างมาอันแก้บนดอกมะลิกันนี่เจ้านี่ โอ้ คนมาแก้บนดอกมะลิเยอะมาก ต่อไปไฮไลท์ของดอยคำนะจ้าพี่น้องทุกคน ตามโอเด็ตไปเลยค่ะ
เราดูด้วยภาพค่ะไม่ต้องอธิบายค่ะ
ถูกต้องค่ะวันนี้ฟ้ามืดอยู่แต่ว่าข้างล่างนี่เชียงใหม่นี่หมอกควันมันไม่ค่อยมีละ เจ้าไปลายดาวนี่ก็ได้เถอะ
งามเธอ
โอ้นี่เจ้า
อันนี้ราชพฤกษ์ก่อสวนราชพฤกษ์เนาะ
นี่
นี่เวียงเชียงใหม่
อันนี้ เมืองเจียงใหม่นคร
พิง
พิงศรีล้านนาโอ้โหกว้างขวางเลิศ
คนหลายแตะพี่สาว คนเปิ้นมานักนะเจ้าถ้าเป็นวัดสถานท่องเที่ยวเนาะ
เปิ้นบอกว่าถ้ามาควรมาวันธรรมดาค่ะ
เปิ้นมาทำบุญ เพราะว่าวันอื่นทำไมคะวันที่มีงาน
แล้วก็วันใกล้หวยออกก็อย่ามาค่ะ
วันบุญก็อย่ามา
ค่ะเพราะว่าคนเยอะมากค่ะ
คนนัก เจ้า
คุณมีจิตศรัทธาแรงกล้าคุณจะต้องไม่ต้องขับรถมาค่ะ
นั่นแค่ใดอ่ะ
เปิ้นให้จอดรถไว้ที่ตีนบันไดนาคปุ้นแล้วก็ให้คุณเตวขึ้นมาเจ้า
ถ้าหัวเข่าบ่ค่อยดีเหรอ
บ่ได้ขึ้นมาแล้วเจ้ามีบุญญาธิการแต่บ่เป็นอย่างเจ้าเปิ้นมีที่จอดรถไว้
เจ้า
ถึงที่เลยค่ะอุ้ยบรรยากาศดี เลิศนี่เจ้า ลานชมวิววัดพระธาตุดอยคำ
เพื่อจะละให้รูปกันอยู่ปะ
นี้ขออนุญาตปิดคลิป วัดดอยคำ
ไปวัดดวงดีก็ได้โชคดี วัดดอยคำก็ได้มีเงินมีคำ ส่วนปูแสะยะแสะที่ไปแอบไหว้กันตะกี้สองคนพี่น้องคือ
บ่ได้ถ่ายเจ้า
ได้เตจะฤทธีนะเจ้า ขอให้ท่านโชคดีครับอาจารย์เนาะมีเงินใจนักๆมีเงินมีคำแล้วก็ดวงดี โชคดีตลอดไปเจ้า
บ๊ายบาย